พี่ปาดทำไมวะเนี่ย อ๋อ
โทษครับโทษครับโทษครับ
โอเคครับพี่ชาย
เจอมีดผมปะ
มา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 
อ่าเจอมีดผมปะ
เดี๋ยวผมขอใส่เกราะก่อนนะ
ใส่ใส่ช็อปนะ เนี่ยจะลองเอ้าใช่ไหม
อุ้ย พ่อมึงนะเก่งครับพี่พอดีผมเพิ่งเล่นไปเอ็มครับพี่เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน
นี่ไงหยอกหยอก ใส่ ใส่ใส่สูตรมา
เย้เย้โคตรเท่เย้
คุยอะไรพี่
เอาแล้วไปคูอะไรตูดเฮ้ยใครมาน่ะมึงดูดิ
คุยอะไรพี่
ฮัลโหลมึงจะเอาใช่ไหมยังไง ยึดแต่มึงเท่จัดเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสวยสวยลำไปน้องลำไปลำไปลำลำสวยจัดสวยจัดสวยจัด
พี่พี่พี่ลำสวย
แค่นั้นแหละ
ไอ้ควาย
มาเจอไม้กูดีกว่าไม้กูเรื่องชิบหายไอ้เหี้ย หืม แค่นั้นแหละ
พี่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 มาใหม่พี่มาใหม่มาใหม่ดิ
เอามามามา เอ้งเอ้งมาก๊อปมันโกงไหมเนี่ย
ตรงตัวไหนพี่ไม้กากพี่ ถ้าพี่ถ้าพี่ตายไม่รู้ว่า
แต่ตอนนี้คือพี่พี่พี่กะว่าพี่จะมาเป็นผู้นำของแก๊งแก๊งสีแดงอ่ะ
พี่ตึงขนาดเลยพี่
เออพี่จะมาเป็นผู้นำพี่เข้ามาน่ะเป็นคิดว่าพี่เป็นเป็นได้ไหมอ่ะ
น่าจะเป็นได้อยู่ แต่พี่ต้องผ่านรองประธานเลย
เอาดีมีรองประธานด้วยดิ
ผมนี่ไงพี่
อืมมีรองประธานด้วยดิ เฮ้ย
ผมมาจริงแล้วนะพี่ผมมาจริงแล้วนะ
มามามา
ผมมาจริงแล้วนะ
มึงไม่คิดจะลำเลยเหรอวะเฮ้ยมีคนมามีคนมา เฮ้ยมึงมาทำไมวะ เย็ดเย็ดไม่เอาตึงแล้วไง ไม่เอาตึงแล้วไง เอาตึงแล้วไง
พี่ พี่เราเสริมพี่เราเสริม
สวยจัดน้องชาย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกกระจอกพวกเนี้ย แค่นั้นแหละ
หรือเชี่ยอะไรเอา
พี่ก็บอกแล้วว่าพี่มาเป็นผู้นำโรงเรียนนี้พี่ชายพี่รถมาแรงไหมเนี่ยพี่
พันห้าครับ
โอ้
อันนี้รถหรือกะหรี่พี่
แต่มันสวยนะน่ะ
อ๋อพี่ให้ใบได้เลยนะ
โทษโทษ
พูดเงี้ย
เฮ้ย ไอ้น้อง ไอ้น้อง อุ้ยเอ้า
พี่ตายหมดตายหมด
ไม่ตายน้องไม่ตายมีพี่อยู่ครับพี่ไม่ตายอะไรก็ไม่จบ
แล้วผมเนี่ย
จากรถไม่ได้
ถ้าพี่ไม่ตายอะไรก็ไม่จบน้อง เอ้ยมึงจะเปิดทำเหี้ยอะไรถี่ๆอย่างนี้วะ
ไม่ไม่มันรวยมันรวยมันรวย
เฮ้ยพี่ชายพี่ไปซ้ำคนอื่นพี่
ขนาดนี้ไป
โอ้ยมึงเปิดอย่างงี้มึงฆ่ากูเถอะ
เฮ้ยพี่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 กูตาย